สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมา Unbox แล้วก็รีวิวเจ้าตัว Mikrotik กับรุ่น อาร์ บี ห้าศูนย์ศูนย์เก้า ยู พี อาร์ บวก S บวก โอ ยู ที ตัวนี้ค่ะ ตัวแรงที่หลายคนรอคอยจะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์เลยค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็วิธีติดตั้ง เขาจะให้พวกน็อตแล้วก็อุปกรณ์เจาะยึดมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์เจาะยึดค่ะ เจ้าตัว อาร์ บี ห้าศูนย์ศูนย์เก้า ยู พี อาร์ บวก S บวก โอ ยู ที ตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์เราเตอร์แบบ outdoor ค่ะ ที่ออกแบบมาสำหรับงานเครือข่ายที่ต้องการความแข็งแรงและก็ทนทาน รองรับการจ่ายไฟนะคะ ผ่าน พี โอ อี in และ พี โอ อี out ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต Ethernet หนึ่ง จี จำนวน เจ็ด พอร์ตค่ะ พอร์ต เอส เอฟ พี Plus นะคะ สิบ จี จำนวน หนึ่ง พอร์ต พอร์ต สองจุดห้า จี Ethernet นะคะจำนวน หนึ่ง พอร์ต และก็พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก หนึ่ง พอร์ตค่ะ รองรับแรงดันไฟนะคะ ยี่สิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด วี ดี ซี และสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะคะสำหรับจ่ายไฟให้กับ เอ พี หรือว่ากล้องวงจรปิดค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีระดับกันน้ำกันฝุ่นนะคะ อยู่ที่ I พี ห้าสิบห้า ค่ะ ใช้งานภายนอกได้อย่างปลอดภัยเลย แล้วทำไมนะคะเราถึงต้องเลือกใช้เจ้าตัวนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะคือเขาเหมาะสำหรับใช้งานเครือข่ายภายนอกอาคารค่ะ ไม่ต้องกลัวฝนเลย และสองนะคะรองรับ สิบ จี เอส เอฟ พี พัน นะคะเชื่อมต่อได้ไวสุดๆ และสามนะคะรองรับ Router โอ เอส นะคะ การตั้งค่าขั้นสูงนั่นเอง เหมาะสำหรับใช้งานภายนอกสุดๆเลยนะคะ เช่นงาน CCTV I เอส พี ระบบเครือข่ายองค์กรหรือว่าโครงการ Smart City ค่ะ หรือว่าองค์กรไหนนะคะที่ต้องการติดตั้งจุดกระจายสัญญาณภายนอกเนี่ย ตัวนี้นะคะก็ตอบโจทย์เลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาเราเตอร์ระดับโปรที่ใช้งานได้ภายนอก ต้องจัดตัวนี้เลย สนใจสินค้าติดต่อได้เลยที่ Easy Network ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ ฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง Easy Network dot official สอง Network เอส เอ็ม บี Thailand และ สาม Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ